この番組は
ご覧のスポンサーの提供でお送りします。
お送りします。
แย่ละ หลงซะแล้ว เอ๊ ตอนนี้ข้อมูลตำแหน่งมันบั๊กเหรอ แค่โดนแมวดึงความสนใจไปแค่นิดเดียวเอง เอ๊ ไหวไหม ถ้าหลงแล้วก็ให้เราช่วยอีกแรงนะ หา ไม่ได้หลงสักหน่อย เชื่อใจในตัวผมเถอะน่า หลงกว่าเดิมอีก ตั้งแต่เมื่อกี้สภาพดูไม่ได้เกินไปแล้วตัวเรา ในใจคุณฮาสึกิคงเซ็งไปแล้วล่ะมั้ง น่าสมเพช อิโอริ เมื่อกี้น่ะคงฝืนมากทีเดียวเลยนะ ท่าทางมันลดออกมาแล้วนะ เราน่ะ อย่าคิดว่าเราเป็นผู้หญิงแบบนั้น ที่ทิ้งเด็กที่กำลังมีปัญหาอยู่ได้สิ ขอบคุณที่พยายามนะ แต่ว่าคราวนี้ให้เราจัดการเถอะ อะ ร้านนั้นใช่ไหม สุดท้ายก็ไปร้านอิตาเลียนล่ะ